การจัดประถมศึกษาตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติระยะที่สี่ พุทธศักราช 2520 ถึง พุทธศักราช 2524 เพื่อให้เกิดความเข้าใจในสภาพปัญหาและเป้าหมายการพัฒนาการตามแผนนี้ จำต้องกล่าวถึงสภาพปัญหาและแนวการจัดประถมศึกษา ซึ่งจะส่งผลไปยังการจัดหลักสูตรประถมศึกษาพุทธศักราช 2521 ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 3 ปัญหาดังนี้ 1. ปัญหาการศึกษาระดับประถมศึกษา 2. เป้าหมายการพัฒนาการศึกษา และ 3. นโยบายและแนวทางปฏิบัติ ระดับก่อนการศึกษาภาคบังคับ และระดับประถมศึกษา ปัญหาการศึกษาระดับประถมศึกษา จากการสรุปผลการดำเนินการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติระยะที่3 พุทธศักราช 2515 ถึงพุทธศักราช 2519 และประสบปัญหาในการจัดประถมศึกษา 3 ประการดังนี้ 1. เนื่องจากความจำเป็นต้องเร่งรัดให้การขยายการศึกษาภาคบังคับในด้านปริมาณให้มากพอกับอัตราการเพิ่มของประชากร ทำให้การพัฒนาในด้านคุณภาพไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร มีอัตราการซ้ำชั้นสูงคือเฉลี่ยทุกชั้นแล้วประมาณ 16.27 ต่อปี นับเป็นการสูญเปล่าทางการศึกษาเป็นอันมาก 2. การกระจายของครูไม่ทั่วถึง ทั้งนี้เพราะการให้สวัสดิการครูไม่ดีพอ ประกอบกับระบบการบริหารบุคคลไม่เอื้ออำนวยให้ครูในชนบทหรือท้องถิ่นกันดารได้รับความก้าวหน้า จึงก่อให้เกิดปัญหาและการขาดแคลนครูในท้องถิ่นกันดารขึ้น 3. การขาดแคลนแบบเรียนและอุปกรณ์การศึกษา หลักสูตรไม่เหมาะกับสภาพของเด็กและท้องถิ่น เพราะเนื้อหาสาระของหลักสูตรส่วนใหญ่เป็นไปเพื่อให้ผู้เรียนได้รับพื้นฐานการศึกษาในชั้นสูงขึ้นต่อไป ทำให้ผู้จบประถมศึกษาไม่สามารถนำความรู้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตตามสภาพแวดล้อมได้ 2. เป้าหมายการพัฒนาการศึกษา เป้าหมายการพัฒนาการศึกษาที่สำคัญในแผนฉบับที่ 4 มีดังนี้ 1. ตั้งเปลี่ยนระบบโรงเรียน ในปีการศึกษา 2521 โดยจะเปลี่ยนหลักสูตรประถมศึกษาและมัธยมศึกษาปีละชั้น ตั้งแต่ปีการศึกษา 2521 เป็นต้นไป 2. การขยายการศึกษาภาคบังคับให้รับนักเรียนเพิ่มขึ้นเฉลี่ยประมาณร้อยละ 6 ต่อปี ระยะปีสุดท้ายของแผนจะมีนักเรียนระดับประถมศึกษาทุกชั้นรวม 9.6 ล้านคน 3. การขยายการศึกษาระดับมัธยมสายสามัญให้รับนักเรียนเพิ่มขึ้นเฉลี่ยประมาณร้อยละ 11 ต่อปี ปีสุดท้ายของแผนจะมีนักเรียน 3 ล้านคนในการมีเป้าหมายเพิ่มโรงเรียนมัธยมศึกษาปีละ 100 โรงเรียน 4. ขยายการศึกษาระดับอาชีวศึกษาให้ระดับมัธยมสายอาชีพรับนักเรียนเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ 8 ต่อปี และวิชาชีพชั้นสูงร้อยละ 15 ต่อปี โดยมุ่งขยายตัวสูงในสาขาวิชาเกษตรกรรม การช่าง และอุตสาหกรรม โดยเฉพาะที่เกี่ยวพันกับเกษตรกรรมและหลักสูตรระยะสั้น 5. ลดการรับนักเรียนฝึกหัดครูในระดับ ปกศ.ต้นให้เหลือประมาณ 3,000 คน ในปี พ.ศ. 2524 แต่จะขยายการรับนักเรียน ปกศ.สูงให้ได้ประมาณ 58,000 คน ในปี พุทธศักราช 2524 6. ระดับอุดมศึกษามีเป้าหมายให้รับนักศึกษาเพิ่มขึ้นเฉลี่ยประมาณร้อยละ 4 ต่อปี แต่ให้เน้นเรื่องคุณภาพสูงขึ้น และให้การผลิตบัณฑิตแต่ละสาขาวิชาให้สอดคล้องกับความต้องการของประเทศให้มากที่สุด นโยบายและแนวทางปฏิบัติ 1. ส่งเสริมให้ท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยจัดการศึกษาก่อนภาคบังคับในรูปต่างๆ ตามความจำเป็นของท้องถิ่น ส่วนการศึกษาอนุบาลนั้นรัฐจะไม่เข้าดำเนินการเอง แต่จะกำหนดระเบียบให้การศึกษาอนุบาลให้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษายิ่งขึ้น 2. เร่งขยายการศึกษาภาคบังคับให้กว้างขวางและทั่วถึง ให้มีคุณภาพและเพิ่มสัดส่วนการจัดการศึกษาของรัฐต่อเอกชนให้มากกว่าในปัจจุบัน โดยการอาศัยมาตรการทางการจัดสรรงบประมาณและการวางแผนระดับท้องถิ่น 3. ปรับปรุงเนื้อหาสาระและกระบวนการเรียนรู้ โดยเปลี่ยนแปลงหลักสูตรและแบบเรียน ระบบและกระบวนการศึกษาให้เหมาะสม 4. จัดหาแบบเรียนและอุปกรณ์การเรียนการสอนให้พอกับความจำเป็นของนักเรียนและครู ตามกำลังเศรษฐกิจ 5. ลดความสูญเปล่าทางการศึกษาโดยเฉพาะอัตราการเรียนซ้ำชั้น 6. ปรับปรุงและส่งเสริมโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนของชุมชนอันแท้จริง โดยสนับสนุนให้โรงเรียนใช้แหล่งวิทยาการในท้องถิ่น เพื่อประโยชน์ทางการศึกษาให้มากที่สุด และให้โรงเรียนมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน และให้ชุมชนได้รับประโยชน์จากเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆในโรงเรียนด้วย จากแผนพัฒนาระยะที่ 4 จะช่วยให้เพื่อนครูนิสิตนักศึกษาได้มองเห็นเป้าหมายและแนวทางที่เร่งรัดปรับปรุงการประถมศึกษา ซึ่งจะเป็นงานที่ติดต่อสืบเนื่องกันไปในอนาคตอันใกล้นี้ โครงสร้างและเนื้อหาสาระของหลักสูตรประถมศึกษาพุทธศักราช 2521 จากผลการรายงานการวิเคราะห์หลักสูตรประถมศึกษา 2503 ของกรมวิชาการกระทรวงศึกษาธิการเมื่อปลายปี 2517 ชี้ให้เห็นปัญหาในการจัดการประถมศึกษาโดยส่วนรวม พอสรุปได้ว่าการศึกษาของประเทศไทยเท่าที่เป็นอยู่ ยังไม่เหมาะสมกับความต้องการทางเศรษฐกิจและสังคม เฉพาะการศึกษาในแต่ละขั้นตอนไม่เบ็ดเสร็จในตัว ทำให้นักเรียนมุ่งศึกษาต่อสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ลักษณะแห่งหลักสูตรประถมศึกษาพุทธศักราช 2521 1. มวลประสบการณ์ที่จัดให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้มี 4 กลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มทักษะประกอบด้วยภาษาไทยและคณิตศาสตร์ 2. กลุ่มสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตว่าด้วยกระบวนการแก้ปัญหาของชีวิตและสังคม กล่าวถึงปัญหาและความต้องการของมนุษย์ในด้านต่างๆ เพื่อความดำรงอยู่และการดำเนินชีวิตที่ดี 3. กลุ่มสร้างเสริมลักษณะนิสัยว่าด้วยเกี่ยวกับกิจกรรมที่เกี่ยวกับการพัฒนาและสร้างนิสัย การทำงานประสบการณ์พื้นฐานในการอาชีพความรู้พื้นฐานในการทำงาน 2. ภาษาต่างประเทศไม่เป็นวิชาบังคับในระดับประถมศึกษา ถ้าโรงเรียนประสงค์จะสอนเพื่อให้ผู้เรียนให้ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ก็อาจจะจัดกิจกรรมในรูปประสบการณ์ชีวิตได้ 3. การสอนคำสอนและปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธ แต่เป็นศาสนาซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ในท้องถิ่นนับถือ ย่อมทำได้โดยสอนควบคู่ไปกับการเรียนวิชาจริยศึกษา ซึ่งอยู่ในกลุ่มสร้างเสริมลักษณะนิสัย ทั้งนี้ต้องมีโครงการสอนซึ่งศึกษาธิการเขตของเขตการศึกษานั้นอนุมัติ 4. การจัดมวลประสบการณ์ให้เรียนนั้นยืดหยุ่นตามพัฒนาการของเด็กและความเหมาะสมของท้องถิ่นเป็นสำคัญ หลักสูตรนี้จึงจัดเป็น 3 ช่วง ช่วงละ 2 ปี คือ ประถมศึกษาปีที่ 1-2 และประถมศึกษาปีที่ 3-4 และ 5-6 ผู้เริ่มเรียนควรมีอายุย่างเข้าปีที่ 6 เป็นอย่างต่ำ หลักการเกี่ยวกับการใช้หลักสูตร หลักสูตรประถมศึกษามีหลักการสำคัญดังนี้ 1. เป็นการศึกษาที่เป็นการศึกษาเพื่อปวงชน 2. มุ่งให้ผู้เรียนนำไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิต 3. เป็นการศึกษาที่มุ่งสร้างเอกภาพของชาติ โดยมีเป้าหมายหลักร่วมกัน แต่ให้ท้องถิ่นมีโอกาสที่จะจัดหลักสูตรบางส่วนให้เหมาะสมกับสภาพความต้องการของท้องถิ่น หลักการประถมศึกษา เพื่อให้เกิดความเข้าใจและได้แนวคิดในการจัดดำเนินการการจัดการเรียนการสอนในระดับนี้อาจสรุปได้ดังนี้ 1. การประถมศึกษาเป็นการศึกษาที่จัดให้เยาวชนโดยทั่วหน้า ประสบการณ์ในการเรียนของผู้เรียนจะต้องนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ 2. การประถมศึกษาจะช่วยให้ผู้เรียนได้รับการปรับปรุงพื้นฐาน ประสบการณ์ควบคู่กับการขยายประสบการณ์ โดยโรงเรียนต้องทำหน้าที่ปลดปล่อยสิ่งที่ฝังแน่นเดิมๆที่ไม่เหมาะสมให้หมดไป พร้อมกับปลูกฝังสิ่งใหม่ที่ดีเข้าแทนที่ควบคู่กัน 3. กิจกรรมในการเรียนการสอนจะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการแสดงออกของเด็กวัยนี้อย่างมาก ควรให้เด็กแสดงออกอย่างทั่วถึง 4. ช่วงความสนใจของเด็กวัยประถมศึกษานั้นสั้นมาก การจัดการเรียนการสอนต้องพอเหมาะกับช่วงความสนใจแห่งวัย หากบทเรียนใดจะต้องใช้เวลายาวนานกว่าช่วงความสนใจ จำเป็นต้องจัดกิจกรรมสอดแทรกเพื่อเสริมช่วงความสนใจ เพื่อไม่ให้ผู้เรียนเกิดความเบื่อหน่าย และรู้สึกว่าตนถูกทรมานหรือบีบบังคับมากเกินไป ฉะนั้นการยึดเอานาฬิกาเป็นหลักย่อมขัดกับหลักการนี้ 5. เด็กวัยประถมศึกษาเป็นวัยที่ต้องการแบบอย่างทางพฤติกรรมเป็นอย่างมาก ครูจำต้องให้แบบอย่างในด้านการประพฤติปฏิบัติให้สอดคล้องกับวัฒนธรรม ค่านิยม ความมีวินัยในตนเอง และช่วยสร้างเสริมเอกภาพในชาติ 6. เด็กวัยประถมศึกษาต้องการความเอาใจใส่ช่วยเหลือจากครูอย่างสม่ำเสมอ และในทำนองเดียวกันก็ต้องการอิสระเป็นครั้งคราว ครูจึงควรส่งเสริมให้เด็กมีความคิดริเริ่มเช่นกัน 7. การจัดเนื้อหาวิชาในระดับประถมศึกษา ย่อมเน้นหนักที่จะนำไปจัดกิจกรรมในการเรียนการสอน มากกว่าที่จะให้ท่องจำเนื้อหาวิชาเพียงด้านเดียวเท่านั้น 8. โรงเรียนประถมศึกษาอาจเป็นทั้งโรงเรียนแห่งแรกและแห่งสุดท้ายในชีวิตของเด็ก การจะให้เกิดประโยชน์แก่เด็กวัยนี้จะต้องให้สามารถใช้วิชาทักษะได้ดีเพื่อนำไปสู่การเรียนรู้จากการศึกษานอกโรงเรียนในชีวิตในอนาคตของเขาด้วย